ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะน่าตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอหมายเป็นหมายทุ่งนา ที่เขาไถแล้วไถแบบเหยียดไปเขาเรียกย่ำข้าวแล้ว มันน่าจะมีปลาช่อนใหญ่ๆนะตามริมฝั่งเนี้ยอย่างเงี้ย มันน่ามีตัวนะ ก็โอเคครับมาลองตีกันดูว่าจะมีตัวกัดหรือเปล่านะแต่ดูแล้วน่าจะมีตัวครับ เพราะว่ามันโล่งหมดแล้วมันต้องมาเกาะอยู่ริมฝั่งแน่นอนเลย เดานะ ไปลองตีดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่าไปครับ ลองดูครับลองตีเราริมดูนะ มีความสงสัยว่าน่าจะมีปลาเกาะอยู่ริมฝั่ง พอนี่ไง ตัวเล็กเหรอ หรือ มันพูดเอ้ยปลาตัวเล็ก <laughs> เดี๋ยวลองทีนะ มันจะมีปลาใหญ่ตัวนะมันขึ้นจิบกลางน้ำด้วยนะ ตัว แตกโดน หายเร็วตัวโอ้ย หลุดไปแล้วนู่น <laughs> โอ้ย โอเคตัวเล็กนะ ขัดจริงๆด้วยแต่ตัวเล็กครับ ไม่ใหญ่ ไปดูตัวต่อไปนะ มีตัวแค่นี้จริงๆเหรอปลา มีตัวใหญ่กว่านี้เหรอ ตามตัวตาม เนี่ยใช่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนั้น ตัวเล็กครับตัวไม่ใหญ่ ขัดบ้านเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อดูนะเดี๋ยวเอา หำน้อยลองดู ต้องเปลี่ยนใช้หำน้อยครับปลาตัวเล็กต้องหำเล็ก เก็บหำใหญ่ก่อน ปลาเล็กใช้หำเล็ก น่าจะหลายตัวอยู่นะเนี่ย สนุกดีครับปลาเล็กๆหมายนากว้างๆคิดว่าจะไม่มีตัวดันมีตัวกัด คิดว่ามันจะอยู่ริมฝั่งมีจริงๆด้วย เต็มปากนะตัวเมื่อกี้แต่ หลุดครับ อมเหยื่ออมหำใหญ่เต็มปากเลย ลองเหยื่อตัวเล็กดู <laughs> ลงมือตัวเล็กมากเลย ค่อยๆเอาไว้แค่ กัด ก็กัดดีอยู่นะถ้าเป็นตัวใหญ่นี่ถือว่าโอเคเลย ตัวเล็กครับ กระเด็นกระดอนกระจอนกระจายโดนแล้วตัวนี้ นี่นะ กัด หำยาง มักเมียเขานะครับตัวนี้ตัวสีดำครับดำหัวแดงนะครับกับปลาช่อนป๊อกป๊อกกับไซส์ปลานาเลยนะเนี่ย น่าจะมีหลายตัวอยู่ครับแต่มันไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ประมาณเนี้ย อ๋อโอเคดูดิเบ็ดเข้าเต็มเต็มเลย <laughs> ก็โอเคครับไปลองดูตัวต่อไปจะมีอีกไหม ฝากไว้นะครับกับหำยางมักเมียเขานะครับเป็นเหยื่อของนั้นหนึ่งฟิชชิ่งหำตุงนะตัวนี้เป็นหำน้อยครับขนาด 3.5 เซนครับ โอเค ไปดูตัวต่อไปกันครับ มีตัวไหมล่ะ น่าจะมีตัวใหญ่มั้งนะหมายยังไงโอ้ สวนลม หมายหน้ามีปลาใหญ่แต่ไม่มีครับเป็นปลาเล็กซะงั้น นะครับก็โอเคครับหมายนานี้มัน ปลาตัวมันเล็กไปหน่อยนะ วัด ลากมาหลุดไปตัวหนึ่ง จับได้ตัวหนึ่งนะครับกับเหยื่อผลงานของเหยื่อ หำน้อย มักเมียเขานะ ไป โอเคครับไปดูหมายต่อไปกันดีกว่า นานี้เหมือนจะมีตัวใหญ่แต่ไม่มี มีแต่ตัวเล็กกัดปลาเล็กกัดเยอะมากเลยปลาช่อนและไซส์ ป๊อกๆอะไซส์เพิ่งโตนี่แหละครับ ไม่เป็นไรปล่อยมันไป ไปดูหมายต่อไปกันนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับกับช่องหมูตุ๋นตกปลา Channel นะ ไปรับชม ไปดูหมายต่อไปกันครับ